บ้านลูกชายก็โทรมาวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ บอกว่าหัวหน้าที่ทำงานติดแม่แล้วมาคุกคีกับเขาเลย แล้วบริษัทให้หยุดกักตัว 14 วันตั้งแต่ 14 กรกฎาคมค่ะ
หมายความว่า ลูกชายโทรมาหาพี่กมลลักษณ์แล้วก็บอกว่าที่โรงงานเนี่ยเจ้านายติดโควิดใช่ไหม
ที่ทำงาน ใช่ค่ะหัวหน้างานเขาเลยที่สั่งงาน
หัวหน้างานติดโควิดแล้วลูกชายของพี่กมลลักษณ์ก็คุกคีอยู่กับเจ้าหัวหน้างานด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็บริษัทว่าต้องให้กักตัวอยู่บ้าน
ก็
14 วันก็ พอถึงเย็นกลับมาวันที่ 14 ตอนเย็นนะคะมาถึงบ้าน 4 โมงก็พอรู้ว่าเขาหัวหน้าเขาติดก็เอางาดำให้เขาแผงหนึ่งแล้วบอกว่ามา ขึ้นบ้านไปเลยลูกไม่ต้องลงมาข้างล่างอยู่บนบ้านอาบน้ำบนบ้านไม่ต้องมาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวเอาอะไรไปให้ข้างบนค่ะ แล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปตรวจนะคะ
ครับผม
จน อยู่ประมาณ 7 วันได้มั้งคะให้งาดำให้แผงหนึ่งแล้วเขาบอกเขาก็ลงมาข้างล่างเขาบอกว่าแม่ม้าไม่เป็นหรอกม้าสดชื่นจะตายม้าไม่เห็นเหนื่อยไม่เห็นอะไรเลยงาดำแม่ให้ม้าก็กินหมดไปแล้ว
อ่าอ่า
ม้าก็ บอกเขาว่าไม่ได้ลูกมันน่ากลัวเดี๋ยวแม่ติดมาแย่แม่ไม่แข็งแรงนะก็ให้ขึ้นไปก็วัยรุ่นนะคะเขาก็ไม่เชื่อ
ครับครับ
เขาบอกว่าเป็นเขาก็มาอาบน้ำมานั่งเล่นแล้วเขาขึ้นข้างบนบ้างลงข้างล่างบ้างอย่างเงี้ยคุกคีจนถึงวันที่ 27ค่ะถึงไปตรวจ
ครับ27ไป
ว่า
27ถึงไปตรวจอีกหนึ่งรอบก็คือลูกชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ 27 กรกฎาคมเพราะว่าเขาจะไปทำงานแล้วบริษัทบอกว่าต้องไปตรวจก่อนว่าผลเป็นลบไหมถึงจะไปทำงานได้
ครับ
ก็เลยพาเขาไปตรวจคน แล้วก็วันรุ่งขึ้นพอตรวจเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้รู้ผลนะคะก็ผลยังไม่ได้ออกมาเราก็ไม่ได้คิดอะไรพอวันที่ 29ทางโรงพยาบาลอีกคนโทรมาค่ะ
ยี่ ครับผม
บอกว่าผลเป็นบวก แค่นั้นแหละค่ะพี่เล็ก
ผล ผลลูกชายเป็นบวกใช่ไหม
ทำอะไร ผลลูกชายเป็นบวกเขาแต่งตัวแต่เช้าจะไปไหนลูกเขาบอกว่าต้องไปโรงพยาบาลตรวจซ้ำ
อ่า อ่า
เป็นบวกแค่นั้นแหละค่ะทำอะไรไม่ถูกเป็นลม เพราะตัวเองยังไงต้องติดแน่
อ่า อ่า
ก็ใจไม่ดีแล้วพ่อเขาก็เลยบอกว่าพาลูกกลับโทรมาจากจังหวัดมาหาพี่สาวพี่หลานก็เป็นหมอพยาบาลทางนี้เขาบอกกลับมาด่วนเลยยังไงนะต้องติดแน่นะอยู่งั้นแล้วนะไม่แข็งแรงทุกคนไม่ห่วงลูกห่
ก็ห่วงพี่กมลรักเพราะพี่กมลรักแบบมีป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้เยอะแยะมากมายใช่ไหม
วงทางโน้น เพิ่งจะฟื้นคือขับรถได้เพราะงาดำนี่แหละ
ถึงอบตเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกักตัวที่อบตถูกปะ
ใช่คือไปอบตคือคุณหมอหลานชายก็ทำงานที่นั่นเขาห่วงว่าถ้าไปนอนที่รวมแบบห้องไม่ดีอ่ะยังไงนะต้องติดแน่นะถ้าคนติดเขาจะไปให้อยู่ห้องส่วนตัวเลยค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็จะให้นอนห้องเป็นห้องเป็นห้องคนที่ติดโควิดนะคะทีนี้หลานก็ญาติเขาบอกยังไงต้องติดงั้นก็ไปอยู่รวมกับหลานจะได้นอนที่สบายหน่อยในห้องส่วนตัว
ครับ อ๋อยังไงติดแน่นอนยังไงติดแน่นอนใช่ไหมครับว่า
แต่ถ้า ใช่ค่ะทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้าคนไม่เป็นก็คือไปเขาจะเอาไม้กระดานไม้อัดอะค่ะเป็นการเป็นห้องห้องเป็นหลังคารถเป็นที่จอดรถเดิมอะค่ะแต่ว่าถ้าคนโควิดก็จะมีห้องส่วนตัวนิดนึงก็คือว่าไม่ต้องนะไปอยู่ห้องส่วนตัวรวมกันเลยเขาก็บอกงี้หมอบอกไม่ได้ต้องตรวจก่อน
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยตรวจค่ะทุ่มหนึ่งไปถึง4 โมงเย็นนะคะ
ครับ
ก็หมอมาผลตรวจออก2 ทุ่มกว่าคือเป็นลบ
ผลตรวจพี่กมลลักษณ์ปรากฏว่าเป็นลบใช่ไหม
ก็เลย ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าจะบอกนิดนึงนะคะคุณเล็กพูดแล้วแบบตื่นเต้นมากคือตอนนั้นตอนที่รู้ว่าลูกชายที่ทำงานเขาบวกใช่ไหมคะเออค่ะแล้วกลัวติดวันแรกที่ลูกกลับมากักตัวคืออัดงาดำกันอย่างเดียวถ้าจะซื้อหมื่นกว่าบาทค่ะคือกลัวตาย
อ่า
<laughs> กลัวไม่ได้นับเลยค่ะบางวันครั้งแรกที่รู้ว่าพอรู้ว่าลูกบวกแค่นั้นนะคะมาจับตัวเองว่าตัวเราร้อนหรือเปล่าตัวเราเย็นเอ๊ะมันเย็นนะมันไม่มีไข้นะมันไม่เป็นนะ
<laughs> ครับ
คือมันโรคจิตเลยค่ะตอนนั้นอัดอย่างเดียวค่ะกลัว
อ่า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 
ดำ
แล้วผลตรวจก็เป็นลบครั้งแรกเป็นลบนี่คนเขาเชื่อกันไหม
แต่ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะ
ญาติก็ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อหลานก็เป็นพยาบาลก็ นะต้องดูแลตัวเองนะมีอาการนะต้องโทรหาน้องบีด่วนเลยนะคะเขาก็ย้ำตลอดว่านะไม่เป็นอะไรนะแข็งแรงนะต้องแจ้งได้ตลอด24
อ่า
ชั่วโมงนะหลานนะคะหลานที่เขา
หลานที่เป็นพยาบาล
ดูแล ใช่เขาจะดูแลผู้ป่วยโควิดนี่แหละค่ะเฝ้ากับคนไข้เขาบอกโทร4
อ่า อ่า
ชั่วโมงก็ไม่มีอาการอะไรไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอสุดท้าย
สรุป อ่า
ได้ไม่ถึง7 วันนะคะคุณเล็ก
ครับ
โทรศัพท์หมอด่วนมาว่า กรณีสองเคสเนี้ยพิเศษคือเราพอเราเป็นลบเราก็จะอยู่กลุ่มที่เป็นลบหมดแล้วใช่ไหมคะกลุ่มที่ไม่ยังแต่ทีนี้คุณหมอเขาไม่เขาบอกแล้ว
ครับ
พ่อก็ติดลูกก็ติดแม่จะรอดได้ไงคนเคสสองคนตรวจพิเศษด่วนคือมาตรวจพิเศษปกติเขาจะตรวจแค่สองครั้ง
อ่า อ่า ครับครับ
ตรวจแค่เข้ากับออกแต่ตอนนี้ก็คือเขาไม่แน่ใจแล้วว่ายังไงต้องบวกค่ะเขาก็เลย
ครับ
มาตรวจพิเศษให้7 วันก็มาตรวจ
ครับ
แล้วก็หมอมาสามคนแล้วนะคุณเล็กเขาบอกว่า
ครับ
คนเนี้ยลูกติด พ่อเขาติด เราตรวจไม่เจอแสดงว่าเราเอาเข้าไม่ลึกอาจจะมีเชื้อโรคแค่ ยัดเข้าไปลึกๆยัดเข้าไปลึกๆเลยโอ้เจ็บมากๆเลยค่ะน้ำตาไหลค่ะ เขาบอกยังไงก็ต้องเจอแต่ว่าเราตรวจครั้งแรกก็ไม่เจอคุณหมอพูดกันเองเลยนะคะ
ครับ
บอกยัดไปลึกเนี่ยค่ะก็พอ2 วันก็ลบอีกหมอไม่ได้แจ้งอะไรรู้แล้วว่าเอ๊ะก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ
เออ
คิดว่าต้องบอกแม่ค่ะแล้วที่สำคัญไปนอนอบตก็นอนกับคนบวกค่ะห้องติดกัน
คือเขาคิดว่าเราบวกด้วยเขาก็เลยเอาเราไปนอนกับคนบวกด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะจริงๆไอ้สองคนนะหลานเขาไปอยู่9 วันแล้วค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าตรวจรอบสองปรากฏว่าตอนแรกกับบวกพอแล้วตรวจอีกทีลบพอตรวจอีกทีบวกเขาก็เลยเห็นขนของไปเอาไปไหนกันผมจะไปอยู่โรงพยาบาลสนามแล้วครับบวกครับอ้าวห้องติดกัน
อืม
ก็ใจไม่ดีก็บอกเจ้าหน้าที่อบตไม่ได้นะคะมีผลบวก2 คนห้องติดกันเราออกไปมาฉีดยาฆ่าเชื้อให้ด้วยค่ะกลัวมากตอนนี้ก็คือลุ้นตัวเองทุกอย่างเลยค่ะ
อ่า
พอ กัมพูชาห้องติดกันเอาไปอีกไปไหนเนาะบวกที่เอาตายแล้วห้องน้ำ ไม่ได้เชื่อแล้วค่ะเล็กรอดมาได้
เออแล้วตอนนี้อยู่ไหนครับพี่กมลลักษณ์
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ทุ่งนาบุรีรัมย์ ตอนนี้ลูกชายกักตัวอยู่ค่ะกักตัวนอนกระท่อมกัน
มากักตัวอยู่ทุ่งนาแล้วลูกชายอยู่ไหนเนี่ยลูกชายอ่ะ
ลูกชายนอนอยู่กระท่อมค่ะนอนอยู่กระท่อม
ไหนไหนดูกระท่อมดูห่างกันแค่ไหนดูดิ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
โน่นโน่น <laughs> นั่น
ตรงนี้ค่ะ
อ่า
ได้ทำกินก็ได้ บรรยากาศได้ โอ้ได้แบบประทับใจสุดๆแล้วงาดำค่ะเพราะญาติตอนขนาดตรวจรอบสองไม่เป็นเขาก็ยังไม่เชื่ออีกนะคะ
อ่า
พี่น้องก็ว่าหมอตรวจไม่ละเอียดแน่ทุกคนก็ยังห่วงทุกคนก็กลัวค่ะจนรอบสุดท้ายรอบสาม
อืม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 โอเคครับ
คนบอกว่านี่ โอเคค่ะก็ได้มาหลายชุดเลยค่ะเพราะว่าเคสตัวเอง
ได้ ครับขอบคุณนะพี่มนรักวันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยขอบคุณมากๆครับโอ้โหสุดยอดมากๆกับเคสนี้ นะฮะเดี๋ยวผม มีผลตรวจให้พวกเราดูนะครับ เคสนี้นะครับ เคสนี้คือลูกชายพี่กมลลักษณ์ พวกเราเห็นผลตรวจนะครับสีแดงๆข้างๆผมเนี่ย นะครับ detected เนี่ยครับ ก็คือลูกชายเนี่ยคนนี้เป็นโควิด นะครับเคสนี้เป็นโควิดนะ ครับนายกิตติกรมหิกุลอายุ23ปี นะครับอันนี้ผลตรวจคือเป็นโควิด นะครับตอนนี้อยู่เขียงนา นะครับแล้วดูคุณแม่ครับก็คือกมลลักษณ์เมื่อกี้เนี้ย นะครับนี่คือกมลลักษณ์ นะครับที่ เป็นคนสัมภาษณ์เราเมื่อกี้เนี่ยที่เขาเป็นคนสัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ย ปรากฏว่านะครับเห็นไหมครับด้านหลังผมเนี่ยนะครับ not detected ก็คือไม่ติดโควิดครับเห็นไหมครับว่าเขาคนที่ตรวจเนี่ยดูใส่ชุดมาตรวจนะครับแล้วก็ล้วงเข้าไปลึกขนาดนี้ นะครับพวกเราครับ นี่คือผล ของคนที่กินงาดำกับชาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดวันนี้ร่างกายภายในของเรามีความแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่จะสามารถต่อต้านเชื้อโรคได้นะครับโอกาสที่จะติดโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนเก่าอีกต่อไป นะครับดังนั้นวันนี้ครับพวกเราครับอย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะหรือแม้แต่บางคนใครก็ตามแต่นะที่ กินงาดำกับกินชาประจำนะครับก็อย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าอุ้ยมันไม่ติดมันไม่ติดมันไม่ติดนะครับเราก็อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทจริงไม่จริงครับ